เกมน้ำแดงเหรออีเน่มึงเอาน้ำยัง
น้ำเปล่าเท่านั้น น้ำเปล่าที่อยู่แบบ <laughs> กินน้ำเปล่า
ไอ้เก
ดันลิดเนาะอีนี่มึงนี่
อืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยู่กับน้องผึ้งนวลนะจ้าวันนี้ หลังจากที่เขาตัดหญ้าไม่เมื่อยพี่น้องค่ะ
เนี่ยขนม
เขาก็มากินหมูกระทะนะคะ ร้านเดิมทุกคนค่ะบุฟเฟ่ทะเลเผาสีสงครามที่เดิมนะจ้าเบิ่งโอ้ย เดี๋ยวขอจะกินอันนี้ปูไข่ เบิ่งกล้ามพี่น้องพุ่นนะ
อะไรมั่ง
200กว่าบาทนะ200เท่าไหร่ราคามัน200เท่าไหร่นะ
ไม่รู้
203 23 229 บาทหรือเปล่า
200 239
239 เออ239 บาท เป็นมีทะเลเผาแบบ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ทุกคน
อันนี้ฟรีน้ำนะ
ฮะบุฟเฟ่น้ำไงประเด็นคือคุ้มมากทุกคนค่ะสงครามนะทีเจหมูคิทะนะจ๊ะเอะเอะเอะ
มึงจะที่แกกู
ป๊าด ใหญ่มากแต่น้องเพิ่งอาจจะเผาไหม้ไปนิดนึงนะทุกคน
ไม่ถ้าต้องแกะแล้วมันจะไม่เจ็บมือ
นะ
เอาสอมแกะข้างหลังมันคือ
โอ้ถ้าไม่ใส่สองมันโดน
ยั่วพี่น้องยั่วโอ้แตกโปะ
ใส่มือเอา โอ้ยกุ้งไม่แกะ
มากันสี่คนมาเดิมค่ะสี่สาวเหมือนเดิมนะคะ ดาวยั่ว
กูมันแกงอย่างอยู่แต่ว่ากูมันเปื่อยมันแข็งอะ
ไปกรุงอีเน่
พูดดีมันเป็นกุ้งลวกมันทำกุ้งลวกยังไงนั่นน่ะ
เดี๋ยวหาลงพร้อมกันกันนะเป็นยัง
1.5 บาทเด้อ
โอ้ยหาสองนะ
ขออนุญาตโอนเงิน
โอนในอีเฟซนะ
251 บาท
อีมอยู่ได้เนาะอีนี่นี่กินหลายพะโล้ด้วยสูคุณน้อง
จะไปอีนี่เนี่ยยังตัวพอไม่ให้กินหลายนะ
จะของกินอะไรกับมะยองไปให้เฮาหรือก็ให้เฮาว่าเฮากินเยอะ
เวอร์นี่ยะเพิ่ง
แบบเต็มโต๊ะพี่น้องปองป่ายทั้งหลายแหล่นะคะ
252 บาทค่าน้ำมัน2 บาทจบ
เอาคณะมันก็ร้อยหนึ่งผุนแหล่
น้ำมันแพงเนี่ยเอาหลายดอก
เออส่วนนี้มันแพงอร่อยหนึ่ง
เอาจะโอ้ย
บ่เอาหลายดอก
อร่อยอร่อยนะค่าน้ำมัน100แล้วก็เลี้ยงพี่พึ่งอีก20โอเคเดี๋ยวหนูจ่ายให้นะ โอเคเรียบร้อยแล้วพี่พึ่ง
ใจจะบอกก็ทราบบาท
อร่อยหนึ่ง
ไป กลับบ้านทุกคนค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ โอ้
โอนเลยเด้อ
ย แบบจัดหนักจัดเต็มเต็มโต แต่ได้หวานไปหน่อย พี่น้องป้าทรงผม อยู่กับน้องผู้หน่อยพี่น้องค่ะนอนมากันผมก็เลยเปิดขึ้นนิดนึงด้วยพี่น้องเด้อปฏิโท นะคะ อยู่กับน้องผึ้งน้อยนะคะวันนี้จะออกไปข้างนอกหานี่โอ้ยย้อนแสงพี่น้อง มันย้อนแสงนิดนึงเออมันต้องมาทางนี้จะไปหาเจมจางนะคะพี่น้องค่ะสามียวน บ้านอีนี่พี่น้องน้องมึงก็ได้ตัดหญ้าไปเมื่อวานบอทอประปาดแตกพี่น้องค่ะแม่ยาก็ได้มาซ่อมแซมไปที่เรียบร้อยแล้ว นะ เฮ็ดเธอใดเธอนั้นเราได้ตั้งเป็นแนวขอยเฮ็ดนั่นตั้งห้างตั้ง มูลมีตีแหลก มันก็ใหม่นะบ้านอะไรเพราะได้เป็นโฮม นะคะก็สิเดินทางไปนะพี่น้อง ไปหาไปบ้านเนนี่นะคะ อันนี้อยู่บ้านผู้เดียวพี่น้องอากาศร้อนๆแดดฮ้อนแต่ออกก็ดีอยู่ นอนหัวตะลุกหญ้าเนี่ยเขาก็สิจ้างเพิ่นมาเฮ็ดดอกเขาย้านมันเสียหายอีกเขาให้เพิ่นมาลกเอา ให้เพิ่นเอาเพิ่นมาเสียหญ้าให้จังซี้นะพี่น้อง โอ้ยตาย หนทางดิฉันนะคะ ทำอะไรฮะ จะทำอะไร จะทำอะไรอ่ะ อุ้ยหางกับมีสันดีๆๆอยู่ หางก็ไม่มีเนี่ยอีแม่มารเนี่ย พี่น้องหลังจากที่ข่อยขับไปพันข่อยสิไปหาเจมจังเนาะเพราะว่าข่อยอยากกินกุ้งน้ำข่อยสิเขาไปซื้อกุ้งพี่น้อง มันก็ไม่ได้กุ้งนะคะ ฮ้อน ผัวก็เลยซื้ออันนี้มาฝาก มัทฉะลาเต้นะคะทุกคนครับผม มักกินชาเขียวเนาะ พอซื้อมาฝากนั่นก็เทยไปจอดรถอยู่ร้านอันนั้นบ่เห็นผัวจอดบ่เห็นเจมจัง ไปจอดรถอยู่ร้าน ขายซื้อกับข้าวเพอมาเล่นจะมาทำกับข้าวพี่น้อง ก็เลยได้อันนี้มา ได้แนวกินแนวอยากมาพี่น้อง ขี่รถไกลไปบางหันเขาจะฟัง ไกลไปบางหันพอเงิน FC แล้วพอแม่ยายอ้อยพี่น้อง <laughs> บ้านนักคุณน้อย ข่อยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไก่ห้องข่อยเพื่อข่อยบ้าเขาบ้าข่อยว่าเพื่อจะว่าข่อยกินเหล้าขาวพี่น้อง นั่นก็ตายละคน แซ่บ แล้วเบิ่งแดดฮ้อนมาซะพี่น้องเบิ่งแดดแป้งแป้งอยู่เพื่อจะพาข่อยกินเหล้าขาวเขาก็ตายแล้วเนาะข่อยว่า ข่อยบิดเลยข่อยว่าก็ได้อย่าฟ้าบ้าเด้อข่อยมาก่อนข่อยว่าข่อยอ้อมป่าอีกฝั่งหนึ่งกลับมา ได้ขี่อ้อมป่าอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องป่าหนทางแห่งบ่ดีหนทางแห่งเป็นทางห้างอย่าฟ้าเด้ออาจจะเหมือนนิดนึงพี่น้อง แป๊บนึงเด้อค่ะเปิดพัดลมก่อนแอร์ก็บ่ได้เปิดไว้ เขาก็เลยขี่รถไกลแล้วก็ฝ่าบิดเขาออกมาอีกฝั่งหนึ่งอ้อมแผ่นดินหนึ่งอ้อมโลกมากพี่ สรุปก็คือ บ่ได้ไปฮอดไซดอกบ่ได้ไปฮอดคนบ้านนะอันหน้าบอกหน้าหวาก็บ่ได้เข้าไปค่ะซื้ออยู่บ้านนะคุณน้อยนี่แหละพอดีผัวแว่อันนี้มาให้ แสดงว่าผัวไปโลตัสด้วยนี่เพื่อซื้อจังโกมานี่ เขารสชาติจากหวานตอนนั้นผมจะกินแบบมันๆจืดๆออกขมนิดๆขมของ ชาเขียวนะคะ นี่พวกเราซื้อน้ำกินเบิ้งในผงนัวเด้อน้ำกินนี่ ถ้าเพิ่งซื้อ อะไรไม่รู้อ่ะ สมม่ามสมอิหยังสม อย่างมันบลูสมมัม แล้วก็แกงขี้เหล็กอยากกินแกงขี้เหล็กพี่น้องค่ะขึ้นมาหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวก็มาสิแกงขี้เหล็กออมหอยแกงหอยไปสั่นแกงขี้เหล็กแกงหอย เอียงหลายๆอย่างอยากกินนะคืออยากกินพี่น้อง นี่แหละ นะคะเดี๋ยวบอกจะบอกนี่ก่อนเพราะว่าอย่างบางคนกระทาว่าน้องเพิ่งไม่ได้ไปหาน้องรดาเลยเปล่าวันเกิดน้องรดาเดี๋ยวพี่น้องเมื่อวานนี้นะคะ วันเกิดรดานะคะ ครับอันเพิ่นพากันกินอยู่บ้านรดาก็รู้มาส่วนว่านั่นนี่นู่นจะใส่ค่าใช้จ่ายนั่นนี่นู่นให้จังซี่น้องเพิ่งกับเกรงใจน้องเนาะ คือผู้หาเงินออกก่อนเราจะสิไปพี่น้องเงินบ่ทันออกไง น้องเพิ่งก็ รอทำเอาพรบกับพระท่านเหตุหรือขาดพรบมันขาดเดี๋ยวเพิ่นจะเพจบางเงินออกเนี่ยก็เลือกเงินอันยุทธบอกเงินเดือนเข้าเนี่ยก็จะไปทำนะครับเพราะเราเอามาจ่ายประกัน ต้องมีประกันต้องพรบประกันเราต้องเอารถไปเข้าสู่ขันยางทุกอย่างนะคะก็สิน้องเพิ่งรอนะคะ รอไปหารดาวัน อาจจะเป็นวันเกิดผึ่งน้อยหรือว่า ย้อนหลังวันเกิดปั๊มไปย้อนน้ำกันเลยอยู่ฉะเชิงเทราเลยสิพี่น้องค่ะจังบ่ได้เที่ยวหลายรอบ อาจจะพากันไปหาพี่อ้อมกรุงเทพบ่หรือจังได๋สินะ หรือว่าอาจจะพาพี่อ้อมไปบุกที่ฉะเชิงเทราเลยบ้านรดาเลยหรือจริงๆก็ได้นะ พี่น้องไปฮอดผู้ไปบุกสวนลำไยนะคะ ทุเรียนจะอะไรกว่า15ไร่เพิ่นปลูกปีหน้าปีฮื้อก็น่าจะได้กินแล้วสินะ จะได้ไปหาน้องก็เลยไปหายีนหาตาลน้ำที่น้ำผึ้งเว้ามาแล้ว ช่วงนี้ก็เฮ็ดหลายภาระหลายอย่าง ก็เลยยังบ่ทันได้ไปจ่ายมันเฮ็ดเพิ่งรอบนี้ก็มาประกันภาษีพรบมันมาพร้อมกันเสียมันก็ เสียหลายสิพี่น้องมันก็เบิดเป็นก่อนพุ้นดิ แต่ก็ถึงประกันชีวิตด้วยทำประกันชีวิตตัวเองด้วยสิ20,000กว่าบาท แต่แล้วถ้า เงินผุนละเงินออกก่อนมีเวลาโอกาสว่างๆนัดแต่ว่าโทรแบบให้เป็นเบอร์เดย์น้องน่ะล่ะพี่น้องค่ะเบอร์เดย์น้องไปที่เรียบร้อยแล้วจะได้ก็ต้องได้ไปหากันอยู่แล้วพี่น้องค่ะไปหาน้องหานุ่ง น้องก็ฮู้จักดอกเพราะน้องก็ทำงานคือกันรดาก็ทำงานแต่ว่าท่านล่วงหน้าน้องก็จะได้มีเวลาแบบลาให้ผู้นั้นผู้นี้มาเฝ้าร้านเนาะธุรกิจพันล้านพอได้หมูกระทะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไม่ตะพูพี่ๆอยู่หันไปซื้อกิน ทัศนีมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นเปีดออกเปีดออกไปต้นสิแตกเราเปิดร้านหมูกระทะก็สิแตกเองเนาะพี่น้อง นี่ก็ซื้อมาให้ผัวนำกับข้าวนี่พี่น้องแล้วถ้ารอถ่ายคลิปนะคะซื้อกับข้าวมาให้ผัวนำ ว่าเซียน ยังว่าเซียนยังก็ล่ะเขาลืมซ้ำ ว่าสิเฮ็ดแนวกินก็พอดีขี่รถคาดขี่เข้าไปในแบบในตลาดนะครับในอำเภอน่ะพี่น้องมันก็ห่างกันไปกับ10 กว่าโลอยู่ดิมันฮ้อนมันแดดมันร้อนมากมันไม่ไหวนะมันก็เลยไปซื้อตลาดที่กันเดี๋ยวแล้วขายของอยู่บ้านนี่แหละครับว่า ก็ได้มาอยู่ ก็ได้แซ่บกันละบ่ใส่กระปรุงเอาพี่น้องร้านแม่ยายรัดแซ่บอยู่ เป่าถึงหันแล้วบ่ห่วงผงชูรสปานใด นะคะ ว่าหันก็ตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้าได้ อันนั้นนึงอยู่หม่องนึงอยู่ข้างหลังยุ่งหลายพ่อลูกก็เลยเศร้าขั้นค่าย น้องผึ่งค่าย คือสิปล่อยงัวก็ย้านงัวกิน ดอกไม้ข่อยเบิดก็ผักข่อยเบิดข่อยก็เลยเอาซ้ำนั้นซะก่อนแล้วสิ คำแต่น้อยพุ่นล่ะแต่สิทางเอาเสียมซอหม่องบ่อปู นะคะ <coughs> อ้อย บ่อปูอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวผมจะสิเฮ็ดให้เพิ่นแดดออกปังๆมื้อนี้แดดร้อนแฮงไปใส่กันยากพี่น้องเอ้ยน้ำมันกับบ่แพงข้อยได้ยินข่าวว่าอยู่มาเลเซียบ่อยู่ใส่น้ำมัน16 17บาทนึงเนาะอยู่ทางมันจะ40 30 40 50ปวดพะโล้ มันก็ตายแหละคนไม่มีเงินขนาดนั้นมันก็แต่ตีหิภาวาสิทุกคน ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะ กะสิโพดอะนะ หม่องอื่นเขาก็จั่งบ่ได้แพงปานนี้ เว้าถึง มีแต่ของไทเฮา ลื่นจากลื่นบ้านเพิ่น ซิมก่อน ไส้กรอก 10 บาท 15 บาทพู้นเด้ ใส่กับวุ้นเส้น วุ้นเส้นอีหลีแล้วล่ะ ผัวไปเล่น อุ๊ย ฟุ้ง ห้าตำปอด ผัวไปเล่นเกมพี่น้อง อยู่นั่นนี่ อยู่ร้านเนเน่นะ เหมือนกับนอนอยู่บ้าน เพราะทางป่าบางหัน ย่าน มันคาย แล้วบางส่วนบางหม่องที่มันโฮกก็สิให้เพิ่นมาสร้างทำความสะอาด เดี๋ยวแดดออกมื้ออื่นอีก ทำเป็นแดดออก ก็สิได้ทาอันเพดานข้างบนกันซึมอีกพี่น้องครับ เพราะฝนตกเล็ง มันหาเล็งมาแล้ว เดี๋ยวมันเอาบ่อยู่ เอาบ่ทัน ก็ต้องทาบนบ้าน เพื่อเดินทางเดินสายได้พี่น้อง น้องหมูกับเอมี่เนี่ยปรึกษากันอยู่ตอนนี้ว่าสิเข้าวงใด ยังบ่ชัวร์ ถ้าคอนเฟิร์ม มันก็อยากไปใกล้ๆบ้าน มันก็บ่อยากเดินทางไกลเนาะ อยากใกล้ๆบ้านนี่สิพอได้ไป พอได้ อันนั้นยามเดินทางนำเพิ่น ไปไกลหลายมันก็ยาก หลายๆอย่าง หลายๆทาง ทีนี้เรานี่มีเอมี่ไปนำ สองเอน้อง สามคนกับจิมจังพี่น้อง หวนกลับวงการเด้พี่น้องบัดทีนี้ อยู่บ้านกะ มันก็พอได้รับงานหั้นนะ แต่ว่าเฮาก็อยากเข้าทางกรุงเทพฯ กรุงไทยแหน่จั่งซี้ แต่อยู่บ้านมันก็มีอยู่ วันที่ 29 นี่ก็มี เรื่อยๆ มันเข้าพรรษาแล้วด้วย บัดทีนี้คือหมอลำซิ่งเขาเจ้าก็เริ่มเข้าหมอลำหมู่กันเบิดเกือบเบิดแล้วล่ะ นะครับ อยากลองเบิ่งซะ ลองเบิ่ง เพราะยังบ่เคยเป็นหมอลำหมู่ อยากลองลำเบิ่ง เป็นว่าเป็นกะซ่างมันพี่น้อง เฮาไปหาประสบการณ์เนาะ มักบ่มักก็อย่ามาด่าข่อยเด้อ มันบ่เกี่ยวกันเด้ บ่มักข่อยก็บ่ มันบ่เกี่ยวกับเขาเจ้า มันบ่เกี่ยวกับหัวหน้าวง บ่เกี่ยวกับผู้อื่น บ่มักข่อยก็บ่เบิ่งแต่ข่อย <laughs> นะคะ ใหญ่แล้วนะคะ ไป มีแฮง ไปก่อนพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิจดสคริปต์เพลงไว้ ไล่แกะเอา เพลงวาไรตี้ก่อนเก่าก่อนใหม่ก็จะได้จดเอาจัก 200,000 ก่อนนี่เป็นจั่งใดแท้ คือมาขอแต่เพลงขอร้องเว้ย เขาจะขอดีดี ถ้าไม่ได้ขอร้องเป็นเพิ่นบ่อยากขอปานใดดอก เดี๋ยวขออนุญาตกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามน้องผึ้งด้วยนะคะ ฝากติดตามและให้กำลังใจผึ้งน้อยเจมส์จัง และก็เอมี่นะคะ ฤดูกาลหน้าว่าจะไปอยู่วงใดก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
ผึ้งน้อยตัวหนึ่ นี้ ดิ้นหนีพิษภัย